กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาการงานการเงินความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคม หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวกรกฎรับแต่พลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยูนิเวิร์สหรือว่าไพ่ขลังออราเคิลสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดาประจำตัวของชาวกรกฎทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่ยูนิเวิร์ส ไพ่ขลังออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมราคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดูดวงชะตาให้กับชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมหกสิบเจ็ดได้อย่างแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็นขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวกรกฎด้วยเถอะค่ะสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากไพ่ขลังกันก่อนเลยนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวลัคนากรกฎดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคมนี้ ดวงชะตาของชาวกรกฎปักแรกค่ะ ปักแรกนะคะ สิงหาคมดวงชะตาของคุณนะคะ ตาสว่างชาวราศีกรกฎ นะคะ คุณจะ รู้แจ้งเห็นจริงอะไรบางอย่างนะคะ รู้เช่นเห็นชาติใครบางคนนะคะ หรือ รู้เห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน นะคะ ตาสว่างบางอย่างนั่นเอง นะคะ ชาวราศีกรกฎรวมถึงคุณจะเป็นคนที่มีดวงตาเห็นธรรมได้ ด้วยตัวคุณเองเช่นกันเนี่ยนะคะ ตาสว่างนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ รู้อะไรบางอย่างนะคะ ตาสว่างกับบางสิ่งบางอย่างหรือกับใครบางคนนะ ชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนที่ใฝ่ในเรื่องของการปฏิบัติตน นะคะ การนั่งสมาธิ การทำสมาธิ การถือศีลปฏิบัติธรรม นะคะ นะ เห็นไหมคะ ไพ่จะสอดคล้องกันมากๆนะคะ คุณจะมีดวงตาเห็นธรรมได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีศีลสมาธิปัญญานะคะ การที่คุณปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิจะทำให้คุณมีปัญญาที่ เอ่อ เหนือกว่า คนอื่น อะ จะบอกว่าเหนือกว่าใครหลายๆคนก็ได้นะคะ การที่เรามีสมาธิจะทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ถูกต้อง จะทำให้เรา เป็นคนที่มีสติมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่กลัวในเรื่องของอุปสรรคนะคะ หรือว่าไม่ประหวั่นพรั่นพรึงในเรื่องของอนาคตที่จะเกิด นะ ชาวราศีกรกฎคุณจะรับได้ทุกสถานการณ์ จะรับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ คุณเป็นคนที่มีสติมากๆนะคะ การมีสติจะทำให้คุณฉลาด จะทำให้คุณคิดได้ดีละเอียดและรอบคอบ โอ้โห ชาวราศีกรกฎ คุณได้ไพ่เดสตินีด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ อำนาจวาสนาบารมี ความมีชื่อเสียง ความประสบความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า ความดวงดีมีโชคมีลาภ ได้พบคู่ครองที่ดี ได้พบคู่แท้คู่บุญวาสนา นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณได้ไพ่ Destiny ได้ไพ่พรหมลิขิตไว้แล้ว ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนสู่ความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปักแรกนี้ นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณได้ไพ่พระอัฏฐนารีศวรนะ คือคุณเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคน เข้าได้กับทุกสังคม นะคะ เข้าได้กับทุกชนชั้น ไม่มีความรังเกียจเดียดฉัน เป็นคนที่ดีมาก นะคะ ไม่ถือเนื้อถือตัว เป็นคน friendly เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย นะ เป็นคนที่มีความ ทั้งเข้มแข็งทั้งอ่อนโยนในคนคนเดียวกัน นะคะ ชาวราศีกรกฎหรือไพ่ใบนี้หมายถึง เพื่อนๆที่เป็น แอล จี บี ที ก็ได้นะคะ หรือตัวตนของคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศ เดียวกันก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่โอเพนน่ะ คุณเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับใครหลายๆคนเพศทางเลือกอะไรอย่างนี้เข้ามาได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่รังเกียจอะไรเลย นะคะ เข้ากับได้ทุกคน นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ความสำเร็จมาเยือนคุณอีกแล้ว อีกใบหนึ่งแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงปักแรกสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ มีความสำเร็จแล้ว แต่ก็ต้องเจอคนที่แบบว่าตลบตะแลง พูดจาอีกอย่าง หน้าอีกอย่าง ลับหลังอย่าง นะคะ ตลบตะแลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ชาวราศีกรกฎคุณก็จะพบเจอได้อยู่เนืองๆนะคะ อยู่ตลอดตลอดนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ นะ หรือว่าคนที่รู้จักมักคุ้น หรือว่าเพื่อนของคุณ หรือเจ้านายคุณ หรือว่าลูกน้องคุณก็ได้ นะคะ ชาว กรกฎนะคะ มันมีอยู่ทุกสังคมนะคะ มีอยู่ทุกสังคม ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในแวดวงไหนอ่ะ จะต้องเจอแบบพวกนี้ตลอดเวลา นะคะ พูดเอาดีใส่ตัวนะ เอาชั่วใส่คนอื่นนะ นะคะ ชาวกรกฎคุณยังคงต้องพบเจอคนพวกนี้อยู่นะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของ อ่า จิตใจของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะมองว่า มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดนะคะ คุณอาจจะรู้สึก ที่ผ่านมานะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามัน เอ่อ ถูกฟรีซนะ หรือว่าเย็นชานะคะ หรือว่าไม่ก้าวหน้า เอ่อ เท่าที่ควรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ โตช้านะคะ ไม่มีอะไรตอบสนอง ไม่มี feedback อะไรเลย นิ่งๆ เฉยๆ นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ Storm นะคะ พายุได้พัดผ่านคุณไปแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคนะคะ หรือว่า มรสุมชีวิตของคุณได้พัดผ่านคุณไปแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ Storm เนี่ยหมายถึงในเรื่องของเงินด้วย เงินจะโฉบเข้ามาหาคุณนะคะ เงินจะโฉบเข้ามาพัดเข้ามาอยู่ในบัญชีของคุณอย่างรวดเร็ว นะคะ ชาวราศีกรกฎ เงินเข้ามาอย่างเร็วแล้วมันก็ออกเร็วเช่นกันนะคะ <laughs> เข้ามาอย่างรวดเร็วก็ออกเร็วเช่นกัน พอมีเงินปุ๊บมันก็ต้องมีเรื่องใช้จ่ายออกไปนั่นเองนะคะ หรือว่าไปใช้หนี้ใช้สินเขาก็ได้ นะคะ Death of God นะจัดอาจจะจบสิ้นจากใครบางคนก็ได้ คนไม่ดีนะคะ คนไม่ดีคนไม่ใช่ นะคะ ก็ต้องจบกันไป นะคะ ชาวกรกฎนะคะ สาม หัวใจเห็นไหมคะ สามหัวใจ สามหัวใจก็คือ complicated ก็คือรักสามเศร้าเราสามคน อดีตที่ผ่านมานี่ไปตกในตำแหน่งความในใจคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นมือที่สามของเขาแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่กังวลอยู่เสมอ ว่า กลัวแฟนไปมีแฟนใหม่ เออ นะคะ หรือว่ากลัวว่าจะตกเป็นมือที่สามแบบในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ หรือว่ากังวลในเรื่องของความรัก ว่าคู่หรือว่าแฟนจะไปมีใครหรือว่าไปปันใจหรือเปล่าก็ได้เช่นกันนะคะ ชาว ราศีกรกฎเนี่ยนะคะ บางครั้งคุณยังห่วงหา นะ ความรักในอดีตด้วยก็ได้ นะคะ คุณอาจจะยังไม่ลืมความรักครั้งเก่า นะคะ หรืออาจจะยังไม่ลืมอะไรอดีตเดิมๆเก่าๆ หรือว่าของก็ได้นะคะ ชาวกรกฎเนี่ย ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียว คุณอาจจะเสียดาย อ่า เสียดายงานเก่า เออ นะ เอาตั้งแต่เสียดายคนเก่าก่อน อาจจะเสียดายคนเก่า เสียดายงานเก่า เสียดายของก็ได้นะคะ ของที่เป็นสูญเสียไป เออ หรือว่าสัตว์ก็ได้นะ สัตว์ที่คุณรัก สัตว์เลี้ยงที่คุณรัก อ่ะ สุนัข แมว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะกำลังเสียใจหรือแบบไม่อยากสูญเสียของรักนะคะ คนสัตว์สิ่งของได้หมดเลยนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึง ใครคนนั้นหรือว่าของสิ่งนั้นอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าสัตว์ตัวนั้นอยู่ก็ได้นะคะ เรามาดูไพ่ Universe กันบ้างนะคะ การงานการเงินความรัก ของชาวราศีกรกฎนะคะ การงานการเงินความรักของคุณในช่วงปักแรกนี้เป็นอย่างไรคะชาวกรกฎ งานของชาวราศีกรกฎในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ไพ่ Universe ใบแรกของคุณก็ The Sun มาเลยนะคะ ความสำเร็จนะคะ ความเจิดจรัส ความมีชื่อเสียงโด่งดัง ความเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นะคะ มีความเป็นอัจฉริยภาพในตัวเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ใส่ใจ นะคะ ใส่ใจในเรื่องของการงาน ห่วง ในเรื่องของงานอยู่ตลอดเวลา นะคะ เป็นคนใส่ใจในเรื่องของการงาน แล้วก็คุณเป็นคนที่ทุ่มเทค่ะ ทุ่มเทให้ในเรื่องของการงาน คุณถึงประสบความสำเร็จนะ ชาวราศีกรกฎ คุณเป็นคนเก่งด้วย ทุ่มเทในเรื่องของการงานด้วย เอาใจใส่นะคะ ทุ่มสุดตัว นะคะ ห่วงงาน นะคะ บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะละมือออกจากงานได้ บางคนไม่ ไม่ยอมให้ลูกน้องทำนะคะ ต้องทำเองนะคะ เชื่อใจในตัวเองมากกว่านะคะ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็ การที่คุณประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นะคะ คุณใฝ่หาในเรื่องของความรู้วิชาการอะไรต่างๆ เรียนรู้ในเรื่องของ เอ่อ การพัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่า online marketing นะคะ หรือว่าการพัฒนาตัวเองที่จะ เอาตัวเองเนี่ยไปสู้กับคนอื่นได้นะคะ ก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปักแรกนี้นะคะ คุณเป็นคนใส่ใจในเรื่องของงานมากๆนะคะ งานของคุณโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแวดวงใดๆก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ Universe การเงินของคุณ การเงินคุณเนี่ยนะคะ จะต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ได้เงินจากการเจรจาการพูดคุยพบปะ นะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงาน พบปะลูกค้า การเดินทางไกลนะคะ นำมาซึ่งรายได้ นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณอาจจะต้องเดินทางไกล หรืออาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะ ออกแรงนิดนึงนะคะ ได้เงินนะคะ ได้เงินในที่นี้ได้เงินจากลูกค้านะคะ หรือเงินที่ได้จากความเสน่หาก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ ได้เงินจากความเสน่หาก็ได้ นะ ความเสน่หา ความรักใคร่ ความเอ็นดู นะคะ ชาวราศีกรกฎ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีหัวใจแบบบริการนั่นเองนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณจะได้เงินจาก ความ เอ่อ เสน่หา รักใคร่เอ็นดูนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ มีวาจาเป็นทรัพย์ อืม เรามาดูในเรื่องของโชคลาภค่ะนะคะ การเงินและโชคลาภคุณเป็นยังไง โอ้โห ไพ่ใบแรกก็พระอัฏฐนารีส่วนแล้วคุณมีโชคมีลาภได้นะคะ มีโชคมีลาภได้ มีโชคมีลาภแก้วแหวนเงินทองได้นะคะ มีโชคลาภจากคู่ครองคนรักได้ค่ะ นะคะ คุณจะได้ของมีค่า จะได้แก้วแหวนเงินทองนะ เงินสดของมีมูลค่าจากคู่ครองคนรักได้ด้วย นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงปัก แรกสิงหาคมนี้นะ คุณขออะไรก็ได้นะ อืม นะคะ ได้โชคลาภจากคู่ครองคนรัก ขออะไรเขาก็ให้ ขออะไรเขาก็ยินยอม ขออะไรเขาก็ใจอ่อนคุณนะคะ ชาว ราศีกรกฎนะ ในช่วงนี้นะคะ ขอคู่ครองคนรักแก้วแหวนเงินทองนะ หรือว่าสิ่งที่คุณอยากได้ นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของของมีมูลค่าจากคู่ครองคนรักให้โชคได้ด้วย เรามาดู ในเรื่องของความรักค่ะ อ่า ความรักของชาวราศีกรกฎเป็นยังไง ความรักชาวราศีกรกฎดีอยู่แล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์พบเจอคู่แท้นะคะ ไพ่ Destiny มานะ แล้วมาดูไพ่ Universe ไพ่ Universe จะบอกว่ายังไง คุณอาจจะคบ คบกันมานานแล้ว หรือว่าศึกษาดูใจกันมานานแล้วนะคะ ดูใจกันมานานแล้ว โอ้ ชาวราศีกรกฎ คุณมีเกณฑ์เปิดตัวนะ นะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยสานสัมพันธ์กันมานานแล้ว คบกันมานานแล้ว พูดคุยกันมานานแล้ว ดูใจกันมานานแล้ว มีเกณฑ์ที่จะเปิดตัวได้ เปิดตัวคู่ครองคนรักได้นะคะ ชาว ราศีกรกฎ รวมถึงคุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์มีน้องได้นะ ชาวกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็ความรักของคุณเนี่ย เป็นลักษณะที่เป็น คู่แท้ คนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ย จะเป็นคนที่อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็จะเป็นคู่รักที่แบบมีความ รักใคร่เอาใจใส่เอ็นดู ดูแลซึ่งกันและกันนะ ห่วงใยเทคแคร์กันตลอด นะคะ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลย ความรักของคุณขึ้นดีมากนะ เพราะว่าคุณขึ้นไพ่ Destiny ไปแล้วอะนะคะ ในไพ่ ไพ่ขลัง Oracle นะคะ ไพ่ Universe ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดี นะคะ ชาวราศีกรกฎ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณเป็นยังไง นะ สุขภาพเป็นยังไงคะ ชาวกรกฎ สุขภาพชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ขึ้นว่า อ่า ให้คุณ active นะ บางครั้งคุณก็ดูแบบ คุณก็ดูแบบขี้เกียจได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎ บางครั้งคุณก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เออ อยากแต่จะนอนอย่างเดียวนะคะ ขอให้คุณลุกขึ้นมา active นะคะ ชีวิตคุณจะปลดล็อกนะคะ ให้ตื่นมาแบบออกกำลังกาย ทำร่างกายให้แข็งแรงนะคะ มีความ active นะคะ แล้วก็ เอ่อ สุขภาพคุณจะดีนะคะ ชีวิตคุณจะปลดล็อกเลยนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ก็ถือว่า ออกกำลังกายนั่นเองนะคะ จะทำให้สุขภาพดี อ่ะ เรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะ บอกอะไรอยากจะเตือนอะไร ปักษาวายุก็มา โอ้โห ชาวราศีกรกฎคะ คนโสดนะ ไพ่บอกว่าคุณจะเจอเนื้อคู่ คนที่ คนที่รักคุณอย่างจริงจัง อย่างกับปักษาวายุอ่ะ เป็นเนื้อคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ คุณจะมีโอกาสได้สร้างครอบครัว จะเป็นครอบครัวที่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ คนที่แบบว่า เอ่อ โสดมานานแล้วอ่ะนะคะ คุณจะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ คนที่ใช่พ่อของลูก คนที่เป็นแม่ของลูกนะคะ จะสร้างครอบครัวที่แบบสมบูรณ์แบบนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคมปักแรกนี่ความรักคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสสร้างครอบครัว มีความรักดีๆได้นะคะ อย่างปักษาวายุนะคะ หรือว่า ไพ่เดสตินีขึ้นมานั่นเองนะคะ ขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะ มีแต่สิ่งดีๆขึ้นมาอย่างกับไพ่เก่าบอกแจ้งข่าวบอกกล่าวเลยนะ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้างชาวราศีกรกฎ ไพ่ยิปซี นะคะ การงานการเงินความรักคุณจะเป็นยังไงเนี่ยดูซิไพ่จะขึ้นแบบไปในทิศทางเดียวกันไหม ชาวราศีกรกฎความรักคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะคะ ในช่วงปักแรกนี้นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ตัวตนคุณได้ไพ่อะไรชาวกรกฎโอ้โห ชาวกรกฎนะคะคุณได้ไพ่ The Sun อีกแล้วไพ่ Universe คุณก็ได้ไพ่ The Sun ความสำเร็จความมีชื่อเสียง นะคะ ความมีออร่าความเปล่งประกายนะคะหน้าเด็กอยู่ตลอดเวลา นะคะหน้าตาสดใส อารมณ์ดีนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็หลงรักคุณนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หน้าตาคุณจะดูเด็กด้วย ดูเด็ก ดูอ่อนกว่าวัย ดูดี ดูสดใสร่าเริง ความประสบความสำเร็จ ความมีชื่อเสียงมาเยือนคุณแล้วนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ตัวตนคุณได้เดอะซันเลยนะ ความมีชื่อเสียงโด่งดัง ความสำเร็จรอบด้านนะคะ รวมถึงจะเจอความรักดีๆนะ เดอะซันเนี่ย มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ลูกชายได้ด้วยนะ ชาวกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหาปักแรกนะคะ ไพ่ใบต่อมาหกไม้เท้าช่อมะกอก การงานก็สำเร็จนะคะ คิงไม้เท้า การงานโดดเด่นมากๆ ชาวราศีกรกฎ โอ้โห งานคุณขึ้นแบบว่า การงานสำเร็จนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลนะคะ มีโอกาสได้ข่าวดีเห็นไหมคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขึ้นไพ่ขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ การติดต่อปฏิสัมพันธ์นะคะ จะนำพารายได้เงินทองมาสู่คุณนะคะ การใช้คำพูดการ การเจรจาต่างๆนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ คุณอาจจะแบบว่า เอ่อโสดมานานหรือว่าเลิกราจากคนเก่าๆมานานนะคะ ในช่วงปักแรกนี้คุณจะได้เจอนะคะ ชาวราศีกรกฎโดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการเดินทางนะ ชาวกรกฎมีเกณฑ์ได้ได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ คุณต้องได้รับข่าวดีอยู่แล้วเพราะเดอะซันมา ได้รับข่าวดีจากทางไกลในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ การไปทำงานต่างประเทศหรือว่าการเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎหลายๆคนอาจจะอาศัยอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะ ชาวกรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ การงานของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์โยกย้ายในเรื่องของการงานนะคะ บางคนทำเรื่องย้าย บางคนย้ายงาน บางคนย้ายประเทศ บางคนย้ายบ้านได้นะคะ เปลี่ยนแปลงภูมิลำเนาได้นะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงปักแรกนี้คุณโดดเด่นมากๆนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ว่าคุณจะทำงานสายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ยิ่งสายการเดินทางต่างประเทศหรือว่าธุรกิจข้ามชาติเนี่ยดีมากๆนะคะ แอร์สจ๊วตนะ ทหารตำรวจก็ดีนะคะ หรือว่าคนที่จะต้องใช้คำพูดคำเจรจาตลอดนะคะ การงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ชาวราศีกรกฎในเรื่องของงานคุณสุดยอดอยู่แล้ว ความมีชื่อเสียงนะคะ ความโด่งดัง เรามาดูชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของการเงิน อ่ะ การเงิน การเงินของคุณนะขึ้นมาแล้วอยู่แล้วนะคะ สามเหรียญนะคะ มีเงินทองไม่ขาดสายนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ The Strength อ่า การเงินคุณเป็นยังไง การเงิน ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่จากเลขรถให้โชคนะคะ รวมถึงเงินที่มาจากเงินปันผลได้นะคะ จากเงินที่เคยลงทุนไปนะคะ แล้วรีเทิร์นกลับมารอบนี้นี่เงินใหญ่มากๆนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ มีโชคลาภจากเลขรถให้โชคนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เลขรถให้โชค มาดูในเรื่องของความรัก ความรักคุณจะเจอรักดีๆนะคะ ชาวราศีกรกฎหลายๆคนอาจจะโสดมานานนะคะ มีลูกติด เออ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ รวมถึงคุณมีเกณฑ์พบเจอ เอ่อ คนรักที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าอยู่ในแวดวงของสายงานที่เกี่ยวข้องกับทหารตำรวจได้ด้วยนะคะ หรือว่าเขาคนนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในเรื่องของการงานได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีกรกฎความรักถือว่าดีนะคะ คุณมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ มีโอกาสแต่งงานแต่งการได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีบุตรได้ เป็นบุตรชายได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักคุณค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงปักแรกนี้ ระวังในเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะ รวมถึงเอ่อโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคเสื่อมของร่างกายต่างๆนะคะ ชาวราศีกรกฎ รวมถึงบางคนชาวกรกฎบางคนคุณอาจจะผ่าตัดทำศัลยกรรมก็ได้นะคะ สิบดาบเนี่ย บางคนมีแพลนที่จะทำหน้าทำทำตานะคะ บางคนจะทำหน้าอกเออนะคะ บางคนอ่าอยากจะดูดไขมันเออหรือจะทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการทำผ่าตัดและทำให้คุณแบบดูดีขึ้นดูสวยขึ้นได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ มีความโชคดีเป็น The Sun นะคะ ความมีชื่อเสียงนะคะ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าว เจอความรักดีๆ เจอเนื้อคู่ได้แต่งการแต่งงานโดยเร็ววันนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ